เอาร้องเพลงสิร้องเพลงอ่าให้ช่องสิ
มะเขืออาหารไก่
อะไรอีก
มะเขือเทศ
อืมมีเพลงให้ซองอ่ะเด้อบานี่อีหยังอีก อะไรอีก อันไหนไม่สวยไม่ต้องเอาลูกอันทิ้งเลยของออก้ามันใช้ไม่ได้มันบูดเออ อาหารไก่ เนี่ยมะขามของเรา ลูกน้องนะคะบริษัทของเราช่วยกันนะคะนี่
แต่มันบุดยังไง
มันบูดมันใช้ไม่ได้มาม่าก็ไม่เอาเฉยๆ
อันบุดมันเป็นอันที่แห้งเดี๋ยวมันแบบนี้
อืม นี่นะคะได้หน่อยแก้ไปให้นะคะ จะไปไหนคะนี่ เอาอันนี้ใส่เฮ็ดปุ๋ยนะคะ เอาอะไรทำปุ๋ย เออไก่ถาบัดนี้ นั่นไงเอาไปเทเลยลูกไปเปิดประตู นี่นะคะมาเยี่ยมราษฎรลูกน้องไก่นะคะเข้าไป เทเลยเทใส่ตรงที่ไก่ยืนเห็นไหม ไก่ไก่ไก่นี่นะคะไก่เต็มเลยอ่า อย่าทำให้มันตกใจลูกมันจะไก่เขาจะเป็นโรคหัวใจเทลงเลยเทลงเลย รู้จักเทไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงค่อยเทอย่าพูด ไก่เป็นโรคหัวใจพอดีแหละค่ะพี่น้องเอ้ยอ่ะนี่เทเลยเทเลย เออ นี่นะคะมาเฮ็ดมาทำปุ๋ยนะจ๊ะพี่น้อง นี่ อ่าเป็นเปลือกมะขามหวานมะขามเปรี้ยวไม่หวานสักทีมะขามเปรี้ยวนะจ๊ะ เรามาทำปุ๋ยนะคะเดี๋ยวให้ไก่ขุดนะจ๊ะนี่ อยากดูไก่ก่อนไหมอุ้ยวิกเตอร์อย่าทำลูกไก่เป็นโรคหัวใจนะลูก วิกเตอร์ฟังไก่เป็นโรคหัวใจลูก เอออย่าไปไล่ไก่ เดี๋ยวเขาไม่ออกไข่เข้าใจไหม ถ้าคนทำให้เขาตกใจเขาไม่มีไข่นะลูก
เร็ว
อืมนี่นะคะไก่เห็ดปุ๋ยนะคะนี่ เคลียร์อยู่เสร็จแล้วลูก
เจ้าแมวเอา
อือฮึ
เข้า
อือฮึ เดี๋ยวเอาแมวเขา อืมดาราเออวิกเตอร์ระวังไก่ออกเด้อ ไก่จะออกไก่จะออกอีหยังงอบัดนี้ไก่
เขาอยากอ่ะ
ฟังฟังไก่จะเป็นโรคหัวใจ
ทำไม
ถ้าหนูทำให้ไก่ตกใจลูก เขาจะช็อก
แล้วเขาคิดว่าเป็นอารถ
ใช่เขาคิดว่าเป็นรถใหญ่จะมาเหยียบเขา วิกเตอร์ปิดปิดไว้ ปิดประตูไว้
Oscar, déjalo afuera.
นี่นะคะไก่ย่าน
Venga. ¿Para qué? Porque la gallina se van a asustar con ese co con ese puto coche. ¿Cómo que se llama? Coche. Se llama patinete.
เอารถออกไปเอารถออกไป กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะคะ ผู้ใดสนใจกะเพราเด้อค่ะพี่น้องนี่ออกดอกซะเลย แต่กีตาร์จะเด็ดดอกออกไปทำอาหารนะคะ ไปกลับไปให้ไก่กินนะจ๊ะ อืม เราจะไม่เอาดอกแก่ไปขายเด้อค่ะ พี่น้อง ดอกอ่อนได้อยู่ดอกอ่อนมันหอมเนาะบางคนก็ชอบดอก อันนี้จะเอาไปทำอ่า ไก่ปิดตาไต่น้ำนะคะ อืม คักหลายนะคะ พี่น้องชีวิต ไทยๆอยู่ในเมืองนอกเราก็ไม่ได้อึดกินอึดอยากไม่มีโอกาสได้ผอมเลยค่ะ พี่น้องทุกวันนี้ อืม นี่นะคะ กีตาร์จะไปทำไก่ปิดตาเนาะ อืมเยอะแยะมากมายตะการตาเลยค่ะ ดอกกะเพรานี่หลายหลายนะคะ พี่น้องนี่ พี่เง่าขันลาดไปผุนนะจ๊ะอืมผู้ใดสนใจในกอกระซังเลยนะคะมะเขือก็มีนะคะ ตามคิวอยู่ค่ะมะเขือแต่ว่า มะเขือพวงนี่อลังการงานสร้างแห้งค่ะ พี่น้องดก ทุกระเบียบนิ้วเลยค่ะ อืม นี่อันนี้ ไก่ปิตาข่อยจะเป็นสีอำรำนะจ๊ะพี่น้องนี่ดูสภาพแล้ว เพราะว่า กะเพราของเราช่วงนี้อบอวนนะคะ ช่วงนี้แดดปรุงกะเพราให้นะคะ แบบเผ็ดเลยค่ะ อืมเราจะเอาแต่ดอกแก่มันไปเนาะใส่เลย โป๊ะหนานะคะนี่ อืม นี่นะจ๊ะนี่ โอ้สุดยอดเลยค่ะพี่น้องพี่ อืม พยายามเด็ดออกเนาะลูกค้าของเราจะได้ไม่ อ่า เสียสมดุลในการซื้อนะคะ อืม นี่ยางคักนะคะพี่น้อง อืมเด็ดไปใส่เลย บ่อึดบ่อยากค่ะ ผูดยาวขันลาดไปผูดนะคะนี่ อืม ตัวนี้เพิ่งเด็ด งามคักพี่น้องนี่วู้ กะเพราไทยหอมๆค่ะ ที่สเปนนะจ๊ะปลูกกะเพรา ขึ้นดีงาม แต่การตาข้าหน้าร้อนนี่ยิ่ง อ่าเขาแก๊บเลยค่ะ ยิ่งปลูกได้งามเนาะ อืม อันไหนลูกอันไหนอันแก่ก็ อันไหนอ่าดอกแก่เราก็จะทำอาหาร เองนะคะ ไม่เอาไปขายนะคะมันแก่ <laughs> อยากอายขายอยู่นะคะให้ว่ากระไดอันนี้นะคะนี่กีตาร์จะเอาไปทำอ่า อีหยังก่อไก่ปิดตานะจ้านี่ นี่คือสีหอมอบอวนเนาะค่ะนี่ ไปหาเก็บสมุนไพรก่อนค่ะนี่ พวกพริกขิงข่าตะไคร้เนาะนี่นะจ๊ะโอเคค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้กีตาร์ก็จะพามาทำเมนูไก่ใต้น้ำนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ เตรียมครกนะจ๊ะพี่น้อง อ่าเพิ่งมีเวลาได้ทำอาหารเข้าครัวนะคะช่วงนี้ นี่นะจ๊ะ เอาไปโขลกแล้วก็ เอาข่าสดๆนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นข่าสดๆจากสวนนะคะ โอเคค่ะโขลกลงไปนะคะ ตะไคร่ค่ะพี่น้อง ตะไคร่เนาะ นี่นะคะตำเรื่อยๆนะคะให้แหลกนะคะ พอหยาบๆพอค่ะ กระเทียมนะคะ หมกพริก หมูหอมแล้วกดนะคะพี่น้อง ใบมะกรูดน้ำไปสักหน่อย เหลืออันนี้ไว้โรยข้างหน้าเนาะ นี่นะจ๊ะใส่เกลือ เกลือ ใส่เกลือนะคะจะได้แหลกเร็วๆนะคะ แล้ว ตำให้แหลกนะคะพี่น้อง ใส่หัวหอมลงไปค่ะพี่น้อง หัวหอมซีสะเกตบ้านๆค่ะนี่ ไม่ทำเผ็ดนะคะ เพราะว่าฝรั่งกินนำนะคะพี่น้อง จะไม่ใส่ปลาร้านะคะกีตาร์จะเอาตัวมันพาดจานทีหลังนะคะพี่น้องเออ จะเอาน้ำใส่ทีหลังนะคะ มือลอยหรอคะพี่น้องเลยตำไปตำมานะจ้านี่ คือบะแหลกกับเพียบละ นี่นะคะ แล้วก็ เตรียมอย่างหม้อเนาะ เอานี่ออกเอาหม้อมาตั้งแทนนะจ๊ะ โอเคแล้วค่ะไม่ต้องทำแหลกมาก นี่ค่ะเนื้อไก่นะคะเนื้อไก่กีตาร์หมักเกลือไปนะคะนิดนึงเพราะว่า ให้เกลือมันซึมเข้า เวลานึ่งเวลาต้มมันจะได้ ไก่เนื้อไก่บ่จืดนะจ๊ะ พี่น้อง ง่ายค่ะ ง่ายมาก นี่ค่ะขวดเครื่องซะเลยนะจ๊ะนี่พี่น้อง เครื่องแน่นๆแน่นๆสมุนไพรบ้านเฮา ปลูกเองค่ะ นี่แหละค่ะไก่ไก่ใต้น้ำนะคะจะไม่ได้เอาอะไรสุกนะคะเอาแค่ฝาหม้อปิด <laughs> ดงไก่ ไม่ทำเผ็ดมากนะคะ เดี๋ยวเราค่อยปรุงทีหลังเนาะอันนี้ฝรั่งจะกินด้วย น้ำตาลนะจ๊ะพี่น้อง น้ำตาลเนาะ ไม่ต้องเห็ดหวานแห้งน้ำตาลส่วน หนึ่งช้อนชา <laughs> น้ำปลา น้ำปลาด้วย นะจ๊ะ อืม น้ำปลานะคะ เกลือเรามีเยอะแล้วนะคะน้ำปลาสามช้อนก็พอเนอะ แล้วกีตาร์จะใส่ปลาร้าทีหลังนะคะอันนี้ ให้ฝรั่งกินด้วยนะคะ อืม อืม โอเคเดี๋ยวเอาไป ต้มนะคะ ใส่ไฟอ่อนๆนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องเปิดเช็คความนัวนะคะ นัวปันไหนนะคะ หอมกลุ่นเลยค่ะ เปิดออกนะคะนี่ เช็คสภาพ <laughs> เปื่อยเรียบร้อยแล้วนะคะนี่กินได้คิด นี่ อืม ก็ดีแล้วค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เดี๋ยวกีตาร์เอา เนื้อนะคะ เอาไว้ให้ฝรั่งเนาะ ฝรั่งกิน กีตาร์จะเอากระดูกนะคะเพราะชอบแทะ <laughs> นี่นะคะ แล้วนี้กีตาร์จะปรุงใหม่เลยค่ะพี่น้องอันนี้เอาเนื้อออกก่อน นี่นะคะนี่ แล้วอันนี้เราจะปรุงเพิ่มเติมนะคะนี่ แซ่บๆเลยค่ะนี่ เราจะใส่เป็นกะเพราแทนนะคะพี่น้องนี่ ดอกกะเพราเนาะเอาไว้ อบไว้นะพี่น้องนี่ อบกะเพราไว้นะคะนี่ เราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะจ๊ะพี่น้องเอ๋ย อืม นัวๆค่ะอันนี้กินเองนะคะ พริกป่นด้วยนะจ๊ะ ไม่อยากเอ่ยเลยว่ามัน อร่อยมาก อืม นี่แหละค่ะ สุดยอดแล้วนะจ๊ะนี่ ใส่หัวหอม อยากให้มันอบกะเพรามากๆนะคะพี่น้องอบไปนะจ้ะนี่ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง นี่อันนี้เอาไว้ให้ฝรั่งเด้อค่ะ นี่นะคะเติมน้ำลงไปด้วยนะคะมันจะเค็มนะคะ ถ้าใครอยากซดน้ำเนาะ นิดนิด แล้วมาเช็คอีกรอบนะจ๊ะ นี่นะคะเปิดอีกรอบนึงเรียบร้อยแล้วนี่ เนี่ย สุดยอดกินได้เลยค่ะนี่ นี่นะคะ แบบ แบบสุดยอดเลยค่ะนี่พี่น้องใส่กะเพราหอมๆ
Mamá, ได้ค่ะไปที่ไหน
ป๊าป๊าไปซ่อมของลูก
ส้ม
อือหือ มาจะกินข้าวก่อน
ส้ม
ซ่อมไม่ใช่ซ่อน นี่นะคะ ตัวแสบเนี่ย อืม สักขาหนึ่งเนาะ เห็นเอากระดูกไปเห็นด้วยนะคะ สุดยอดแล้วค่ะนี่ ชวนเลย ขอตัวกินนะบาน ขอตัวกินนะคะนี่ แบบ เราต้องแซ่บไว้ก่อนนะจ๊ะจะชิมนะคะเพราะว่า กินแล้วก็ต้องชิมเนาะ ไม่ต้องใช้อะไรปิดข้างบนก็ได้ค่ะมันก็ สุกเหมือนกันนะคะเพราะไม่ใช่ไก่บ้าน เอาอาการหนูสวัสดีครับหรือยังวันนี้ หยุดนะคะวันหยุดเง่าค่ะช่วงนี้เทศกาล
Semana Santa.
เนาะ เอากันทำไมรู้ หืม
Tengo, no tengo en alemán.
ครูบอกโอเคค่ะกีตาร์ขอตัวกินก่อนเด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาเบิ่งให้กำลังใจนะจ๊ะช่วงนี้อากาศร้อนมากนะคะพี่น้องใส่เสื้อแขนยาวไม่ได้เลยโอเคค่ะ
No.
ขอบคุณครับไปเลยบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
Kappa, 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 kappa.